พบกันอีกครั้งแล้วนะครับเด็กๆ วันนี้เราจะมาบันทึกธรรมชาติกันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เราจะมาพบกับแมลงชนิดหนึ่งที่อยู่ในน้ำ เขามีชื่อว่าตัวอ่อนแมลงเกาะหินตัวป้อม ดูซิว่าหน้าตาเขาจะเป็นไงนะครับ เดี๋ยวเริ่มเลยนะครับ เริ่มจากเราขีดเส้นตรงกลางเส้นหนึ่งก่อน แล้วก็เริ่มส่วนหัวนะครับ หัวเขานี่มันเป็นรูปทรงแปลกๆ คล้ายๆเม็ดข้าวสารนะครับ ตัวเขาจะแปลกมากนะครับ จะไม่เหมือนแมลงตัวอื่นที่เราเคยบันทึกครับ ตัวส่วนตัวผมคิดว่ามันเหมือนแรดนะครับ ปล้องแรกนี่จะใหญ่กลมๆ อีกปล้องหนึ่งก็จะมีความโค้งมากขึ้น ปล้องต่อมาก็เล็กลงหน่อยนะครับ ที่ก้นก็จะมีความแหลมนิดนึงแต่ไม่ไม่แหลมมาก แล้วก็มีหางหางยาวไปสองหาง ขาเขามีสามชิ้นที่มองเห็นได้ชัดนะครับ เพราะยื่นออกมา แต่ลักษณะของเขานี่จะแปลกอย่างคือมันจะอ้วนใหญ่อ้วนอวบๆกลมๆ ส่วนชิ้นสุดท้ายเนี่ยจะเล็กๆ แล้วก็ตรงปลายมีตะขอสองอันแยกออกไปนะครับ และที่ด้านหลังที่แปลกอีกอย่างก็คือ ด้านหลังของแขนขาเขาเนี่ยจะมีขนยาวฟูๆเยอะเหมือนกันนะครับ ทุกขาเป็นเหมือนกันหมดเลยนะครับ คล้ายๆกัน พอเราวาดฟากนี้ได้แล้ว เราก็มาวาดฟากนี้อีกครั้งหนึ่ง ใครไม่อยากตัดเส้นก็ได้ลงสีได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอตัดเส้นนิดนึง เอาละครับ ผมก็จะเริ่มจากสีน้ำตาลอ่อนๆก่อนนะครับ ลงให้ทั่วๆตัว รวมถึงขนข้างหลังขาด้วยครับ เขาก็จะเป็นสีประมาณนี้เหมือนกัน อย่าลืมนะครับ เด็กๆ เราถนัดใช้สีแบบไหน เราใช้สีแบบนั้น จะเป็นสีไม้หรือสีน้ำก็ได้นะครับ พอได้เสร็จแล้วก็ผมใช้สีน้ำตาลเข้มขึ้นมาอีกนิดนึง เริ่มระบายส่วนที่เข้มขึ้นมา แขนของเขามีลายนิดนึง ลายเขาบางๆ ไม่เยอะนะครับ แล้วก็ระบายสีด้านหนึ่งให้เป็นเข้มกว่าอีกด้านหนึ่ง จะได้รู้สึกกลมขึ้นมานิดนึง ตาเขาจะเป็นสีอ่อนนะครับตัวนี้ เสร็จแล้วเราก็ใส่สีน้ำตาลเข้มขึ้นมาอีกนิดนึง ตอนนี้ตกแต่ง ผมก็น่าจะเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วเราก็เขียนโน้ตที่เราได้ความรู้กับจากการศึกษานะครับ ตัวนี้ต่างจากตัวอื่นมากๆเลยก็คือเขาไม่มีเหงือกให้เห็นเลย แต่มีเกราะที่หนารูปร่างประหลาด อย่าลืมนะครับเด็กๆออกไปสำรวจธรรมชาติทุกครั้งนะครับ อย่าลืมบันทึกธรรมชาติทุกครั้งนะครับ สมุดบันทึกเป็นของเราความทรงจำเป็นของเรา เราบันทึกของเราไปเลยนะครับ สวยไม่สวยไม่เป็นไรขอให้ทำกันทุกคนนะครับ แล้วก็ขอให้เด็กๆสนุกกับการบันทึกทุกๆครั้งนะครับ